ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับเพื่อนสมาชิกฮะหลังจากที่ทีมงานของผมนะฮะได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับผมที่นำรถหลายๆรุ่นหลายค่ายก็ดีนะครับได้ทางทีมงาน OverhronSound ได้ทำการอัปเกรดระบบออกไปนะครับก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับยังไงนะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ไว้วางใจทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์และได้นำรถนะครับผมมาทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงและเพื่อนสมาชิกนะครับผมต้องขอบคุณอีกสักครั้งนะฮะที่เข้าใจระบบการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับอย่างเช่นวันนี้นะฮะผมขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้เลยนะครับที่นำรถฮุนไดนะฮะเจ้าตัว Staria นะครับได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับโดยการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะฮะยังไม่พอนะครับเสริมความบันเทิงนะครับเกี่ยวกับจอปฏิบัติการ Android นะครับเป็นจอเพดานนะฮะเห็นไหมครับขนาดจอเพดานนะครับก็เป็นจอปฏิบัติการ Android เช่นเดียวกันนะครับระบบสัมผัสกับทัชสกรีนไหลลื่นมากทีเดียวนะครับให้ความบันเทิงด้านหลังนะครับอย่างเต็มที่ทีเดียวนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหลังที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งมาเรียบร้อยผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ตามมาชมด้านในเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับในรถฮุนไดตัว Staria นะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพง MidRange นะครับและติดตั้งแผ่น Damp ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะและขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะขั้นตอนการประกอบแผงประตูทุกอย่างนะครับทางทีมงานผมเราเอาใจใส่ทุกรายละเอียดทีเดียวตามมาชมแผงประตูหน้าด้านซ้ายกันเลยนะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะฮะผมขอย้ำนะฮะเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านโดยเฉพาะรถฮุนไดตัว Staria ตัวนี้เห็นไหมครับการประกอบของเขานะฮะสวยเนียนๆทุกอย่างต้องให้ได้ 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเป๊กนะครับ นะเพื่อนสมาชิกตรงนี้ผมขออนุญาตถ่ายทอดนะครับผมให้เพื่อนสมาชิกเห็นงานดีๆจากทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับในการถอดประกอบ นะฮะ เนื่องด้วยนะฮะทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับนี่ฮะทุกอย่างนะครับได้ทำการถอดเรามีการจัดเก็บนะครับและการซีลที่ดีเนื่องด้วยทีมงานของผมเรามีห้องจัดเก็บอุปกรณ์โดยตรงนะครับตำแหน่งการติดตั้งนี่ฮะนี่นะฮะตำแหน่งเดิมนะครับลำโพง MidRange นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นถ้าให้ครบสมบูรณ์ลำโพงแยกชิ้นนะฮะต้องประกอบด้วยนี่เลยนะฮะเจ้าตัว tweeter แหมนะฮะ tweeter สวยๆเลยฮะ นะครับดูสิครับ นะฮะตรงนี้คือขั้นตอนในการประกอบแผงประตูนะครับบริเวณชุดหน้าเรามาดูชุดหลังกันบ้างนะฮะเพื่อนสมาชิกครับ ผมขออนุญาตขึ้นมาบนรถนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ นี่เลยนะฮะทางทีมงาน OverhronSound และเพิ่งได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหลังนี่ครับอยู่บริเวณด้านซ้ายและด้านขวานะครับอยู่ด้านข้างนะฮะโดยทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ เพิ่งเราเอาใจใส่ทุกรายละเอียดนะครับในการติดตั้ง นะครับยังไม่จบนะฮะลูกค้าท่านนี้นะครับได้ทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการติดนะครับเป็นจอเพดานนะครับจอปฏิบัติการ Android ด้วยนะฮะระบบการทัชสกรีนเขาไหลลื่นทีเดียวภาพคมชัดอย่างนี้เรามาดูกันนะฮะเพื่อนสมาชิกครับผมขออธิบายในการติดตั้งนะฮะจากทีมงานของผมก่อนนะครับ นะฮะตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็น นะฮะหนังของเขานะฮะเห็นไหมสวย matching นะครับบริเวณบนหลังคานะฮะในรถ Hyundai เจ้าตัว Staria นะครับสวยทีเดียวฮะในการติดตั้งช่องไฟนะฮะแหม งานดีๆแบบนี้ผมต้องถ่ายทอดให้เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะฮะที่ให้เกียรติทางผมนะฮะมารีวิวนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับภาพตรงนี้นะคมชัดทีเดียวเลยนะฮะ แหมรู้สึกดูแล้วแบบแหมกันเองนะครับอบอุ่นทีเดียวคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานนะครับที่เดินทางผมบอกเลยไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้าแน่นอนนะครับ นี่ให้ความบันเทิงนะฮะนั่งอยู่ด้านหลังนะครับสั่งงานด้วยรีโมทด้วยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาทดสอบมิติและเวทีเสียงนะครับต่อไปด้วยนะฮะต่อด้วยนี่เลยนะครับอธิบายเกี่ยวกับจอปฏิบัติการ Android นะครับเป็นจอเพดานนะครับตามมาชมช่วงหน้าเลยครับอย่าพลาดนะฮะรีวิวนี้
ครับ เพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะฮะได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับให้กับรถ Hyundai นะฮะตัว Staria ตัวนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อช่วงที่แล้วผมพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะครับบริเวณแผงประตูหน้าเห็นไหมฮะว่าทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพงแล้วและการประกอบเข้าไปนะครับที่ผมพาเพื่อนสมาชิกมาดูผมอยากให้เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับหลังจากที่ดูหลายๆรีวิวหลายๆคลิปเรามาดูการประกอบนะครับจากทีมงานผมบ้างนะครับทุกอย่างนะครับทางทีมงาน OverhronSound เพื่อเราเอาใจใส่ทุกรายละเอียดเรามีทีมช่างนะครับที่ทำการถอดประกอบในรถ Hyundai เจ้าตัว Staria ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ ชุดหน้ากับชุดหลังก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและขั้นตอนต่อไปผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาทดสอบมิติและวิธีเสียงของผมนะฮะตามมาฟังเลยนะครับ ครับตามมาฟังเลยนะฮะเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงของผมและเพื่อนสมาชิกผมต้องรบกวนนิดนึงนะครับสังเกตดีๆการทำงานเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลัง tweeter นะผมบอกเลยว่ารายละเอียดเสียงฟังหวานๆไม่บาดหูนะครับด้านหลังก็คมชัดทีเดียวรายละเอียดเสียงตามมาฟังกันนะครับ
Call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me, baby, if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, no, you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away.
ครับเพื่อนสมาชิกครับหลังจากที่ผมและเพื่อนสมาชิกได้ทดสอบมิติและวิธีเสียงกันแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมครับรายละเอียดเสียงครบถ้วนทีเดียวนะฮะนะครับและย้อนกลับไปนะครับเกี่ยวกับนี่เลยนะฮะจอเพดานนะครับจอปฏิบัติการ Android นะครับผสมผสานนะครับรายละเอียดเสียงนะครับเห็นไหมฮะการดึงสัญญาณบลูทูธนะครับให้ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังคุณพ่อคุณแม่ให้ความบันเทิงอย่างต่อเนื่องทีเดียวรายละเอียดเสียงที่คันไดลำโพงออกมานะครับ เพราะมากจริงๆในรถ Hyundai ตัว Staria ตัวนี้ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงและการติดจอเพดานปฏิบัติการ Android ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อสมาชิกท่านใดสนใจติดตั้งงานดีๆนะครับอย่าลืมครับมาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์จะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสวัสดีครับ